พัวเอ๋ยพัวดอกหวานสั่งมาบ้านไก่ทีแท่หนอ สร้างมาเกิดหลับหลอนสร้างมานอนหลับหลี่สร้างมาเกิดอยู่พี่ลานล่าซองบ่เห็นโอ้ยลานล่าซองบ่เห็น ความจำเป็นจังมาเว้ามีงานบุญอยากส่งข่าวเนื่องจากวัดทุ่งตะลุมพุกบ้านขอมตำบลโนนห้อมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีสิมีงานถวายศาลาธรรมสังเวชถวายพระพุทธรูปถวายเทียนจำนำพรรษา วันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาส่วงเที่ยงส่งเสียงมาบอกไว้เอาบุญใหญ่อย่าลืมไป ยากปันใดกะเสาวางเวียกงานไปบ้างไปซอยทางไปซอยกันสั่งทางสวรรค์ไว้ทายางทางบนหกให้มันแป่นถมบนเลิกให้มันตื่นแปลงทางขึ้นสู่สวรรค์ทานเอ๋ย